นะครับก็เป็นศิลปะ นะครับอาศัยทักษะ อาศัยความรู้ให้เหมือนกับหนองกี่นะครับไม่ว่าจะนำขบวนนำ
เพื่อให้เขาบันทึกภาพภาพนี้จะปรากฏที่หนังสือมวยสยามเลยนะครับออกสื่อทั่วประเทศ พี่ไอ้อุขมาปานเกินกรองพองนอกกำนันท่านนะ ถอยติดถอยติด ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนายกคนดีคนหล่อของคนสุรินทร์ นายก ครูพจน์ขุนหารวีรศักดิ์
นะครับ อยู่ที่ทุ่งวังสเต็กดาบเติม เป็นนายตำรวจด้วยครับ มาเจอกัน
ครับ ทางด้านน้ำเงินก็เข็มชาติเกตนะครับ ตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นคุณพ่อของขวานเพชร สอสุวรรณภักดีครับนี่
วันนั้นไปเล่นไฮโลในเขตห้วยราช ดาบเติมไปจับที่นั่น แต่จับไม่ได้
ครับ
แชมป์เจ็ดสีปล้ำกับวันมีโชคผู้หงทอง เอาละครับ 300,000 ขอเสียยกนะยกละ3
ล่ำกับลูกชายเลยครับ
นาที5 ยกครับผม
เอาละครับใส่ครับของมวยย้อนยุค นี่เป็นเกียรติประวัติครับที่ได้มาร่วมชกในมวยดี ประมาณนะครับเกือบ20 ปีแต่แดงนั้นก็ชกนะครับเคลื่อนไหว บ้างครับ นำกับลูกชายครับ ร่วมกับขวานผู้ปล้ำมากมายครับแดงครับ แสน เอาละครับมาแค่ เป็นสัก เป็นผลงานยอดเยี่ยมครับของคุณชัยเดช อย่าง แก่พวกเราทุกคนครับก็ถือว่าเป็นรุ่นครูบาอาจารย์ครับ
เราเจียเจียไอ้ลิงไฮโลน้ำเรียตนได้มาก
มันเราถ่ายกดไปปั๊บ
ที่สำคัญเราชก เท่ากับเวลา
ส่วนผู้มีเกียรติที่เราจะเชิญคล้องมาลัยดอกไม้สดให้แก่ที่จะป้องกันแชมป์คู่ต่อไปครับ ให้เตรียมด้วยครับ แดงนั้นก็มวยจากครับ ดาบเติมครับแดง พี่เลี้ยงลงหน่อยครับพี่เลี้ยงลงหน่อยนะครับพี่เลี้ยง เวลาซ้อมนั้นอีกอย่างหนึ่งการชกอีกอย่างหนึ่งครับ ผมให้กำลังใจกระแสย้อนยุคครับคู่นี้ 300,000 ครับ 300,000 บาทครับ แดงน้ำเงินก็ถือว่าทำมาที่ได้ดีนะครับมุมน้ำเงิน ยืนหยัดอยู่